ในหนังเราวันหนึ่งเราจะเจอคนเฒ่าคนแก่เนี่ยที่เข้ามาอยู่ในหนังของเราได้มาเป็นสื่อบุคคลสื่อสารคดีเหล่านี้ให้กับสังคมแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเหล่านี้นะคะ
บอกว่าเออถ้าแก้วมันไม่เป็นรูปทรงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมได้ไหมเออมันเริ่มเกิดไอเดียไอเดียละ เริ่มเกิดความรู้ใหม่ๆที่ว่าเออมันมีหนทางใหม่ๆเกิดเกิด
บ้างแต่ถ้าเราถ่ายความจริงก็คือถ่ายวิถีชีวิตถ่ายความเป็นไป ในบริบทนั้นๆในพื้นที่นั้นๆครับ
สองคืออะไรครับ
รู้เทคนิคพื้นฐานการถ่าย
เออข้อที่ห้าครับข้อสุดท้าย
คิดก่อนถ่าย
งานโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ จะว่าไปมันมีความหลังย้อนไป กว่าครึ่งทศวรรษนะครับ เกือบจะเป็นประวัติศาสตร์ในตัวมันเองนะฮะช่วงประมาณปี สองห้าสี่เจ็ด สี่แปด เนี่ยเป็นช่วงซึ่ง ทางสกวเนี่ยปิดโครงการประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพอดีนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็มี งานวิจัยที่น่าสนใจเนี่ยหลายเรื่องมากนะครับทำโดยทีมนักวิชาการของภาคต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องไทยใหญ่จากทางภาคเหนือก็มีนะครับเป็นเรื่องชุมชนประมงมาจากทางสงขลาของทีมภาคใต้ก็มีนะครับ แล้วเราก็ไปปิดโครงการของสกวกันที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับทีมสารคดีของสถาบันรามจิตติเนี่ยได้ช่วยทำสารคดีเรื่องหนึ่งนะครับให้กับทางสกวประกอบการปิดโครงการเนี่ยเอ่อเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเส้นทางสู่อนาคตก็เป็นหนังสารคดีซึ่งทีมงานของรามจิตติเองก็ได้เห็นในกระบวนการที่เราไปถ่ายทำนะครับว่ามีเด็กๆเข้ามาร่วมอยู่ค่อนข้างเยอะในหลายๆที่นะครับแต่ที่เห็นแล้วก็สะกิดใจกันขึ้นมาก็คือว่ามันมีความน่ารัก แล้วมันก็เห็นศักยภาพของเด็กนะครับที่ใครจะไม่นึกว่าเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่โดนใจเด็กๆแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่เด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนทำให้งานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันเปล่งประกายขึ้นมาได้มากขึ้นนะครับ
ทำให้เรารู้มุมมองของคนในวัยวัยหนึ่งกับคนที่อยู่ในพื้นที่ได้รู้แบบสภาพปัญหาที่แท้จริงทำให้เราแบบคิดอะไรได้แบบมากขึ้นมองอะไรได้แบบแท้จริงยิ่งมากขึ้นนะคะ
เขาได้รู้จักบ้านตัวเองมากขึ้น เห็นถึงผู้เฒ่าผู้แก่ว่ามีคุณค่าต่อสังคม แล้วก็ที่ดีที่สุดคือเขาบอกว่าเขารักพ่อกับแม่มากขึ้น นี่คือสิ่งที่เป็น คือระหว่างการเรียนการสอนกับชุมชนมันก็จะไปด้วยกัน
ช่วงหลังจากนั้นมาประมาณปี สี่แปด สี่เก้า เนี่ยนะครับก็ได้มีการคุยกับทางสกวมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุยกับอาจารย์ศิลพรบัวสายนะฮะรองผู้อำนวยการสกวก็จุดประกายกันขึ้นมาว่าเอ๊ะที่จริงเนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันน่าจะเป็นพื้นที่การเรียนรู้ของเด็กด้วยนะครับเป็นที่มาครั้งแรกนะฮะที่เราเปิดประเด็นคำว่ายุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นขึ้นนะครับ แล้วก็ขอทางสกวเนี่ยนำร่องเป็นครั้งแรกนะครับในช่วงประมาณสักปี ห้าสิบ นะฮะเริ่มที่สองพื้นที่ก่อนคือที่จังหวัดลำปางแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้กระแสตอบรับดีมากนะครับมีเด็กๆเข้าร่วมโครงการจาก สองพื้นที่นี่รวมๆกันแล้วเนี่ย สี่สิบห้าสิบ โรงเรียนนะครับในช่วงที่ทำงานนำร่องไปตรงนั้นนะครับพอดีจังหวะที่สถาบันรามจิตติเองเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับทางกระทรวงวัฒนธรรมมาตลอดด้วยนะครับทั้งเรื่องงานสำรวจสภาวะการทางวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็ได้เรียนปรึกษาท่าน อดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติขณะนั้นนะครับท่านชวีรัตน์เกษตรสุนทรเนี่ยว่าที่จริงเรื่องงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยถ้ากระทรวงวัฒนธรรมโดย ทางสปชเนี่ยเข้ามาร่วมหนุนนะครับทำโครงการที่เราตั้งชื่อขึ้นมาเล่นๆตอนนั้นว่าโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมเนี่ย ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเข้ามาเสริมแรงเข้ามาเสริมงานของเด็กที่ทำการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าได้รับการหนุนช่วยอย่างดีมากๆนะครับท่านอดีตเลขาธิการก็ให้ทุนประเดิมนะครับในการทำโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมเนี่ยที่สองพื้นที่คือที่ลำปางกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็กลายเป็นว่า เด็กๆ สองถึงสามร้อย คนนะครับในสองพื้นที่ที่ทำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตอนนั้น ในช่วงประมาณสักปีห้าสิบเนี่ยนะครับเราในกระบวนการประมาณสักหนึ่งปีเศษๆที่เด็กๆทำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไปด้วยทำสารคดีสั้นผ่านโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมไปด้วยเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่ามันเป็นเครื่องยกระดับความคิดการใช้เหตุผลยกระดับความสามารถของเด็กในการ ทำงานวิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไปด้วยเด็กเขียนเก่งขึ้นเด็กคิดเก่งขึ้นนะครับแล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นตรงนี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ งานยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกับงานโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมเป็นกลายเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ เดินคู่กันมาตลอดตั้งแต่บัดนั้นนะครับ
โปรเจกต์การทำหนังสั้นนี่ครับ ถ้าเรานึกถึงว่าเป็นภารกิจเพิ่มหรือเปล่า นึกถึงในโลกปัจจุบันของการศึกษาแล้วจะเห็นได้ว่า ถ้าเราพยายามหนีจากห้องเรียนมาได้นี่ มันก็เป็นการศึกษาที่สอดคล้องกับความสนใจ สอดคล้องกับความต้องการของเขา และเขาเป็นผู้ได้ จัดทำองค์ความรู้ได้เอง
พอทางสกวขยายผลโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจากจุดที่เริ่มนำร่องที่ลำปางกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปยังอีกสี่สิบจังหวัดทั่วประเทศนะครับทำในขอบเขตที่กว้างขวางกว่าเดิมมากเด็กๆจากสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ยราวๆ สี่พัน คนได้นะครับคุณครูอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมก็กลายเป็นวิธีคิดที่เข้าไปแทรกอยู่ในการขยายผลของสกวร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับสถาบันรามจิตติเองในฐานะสำนักประสานงานของทางสกวเนี่ยก็ได้ขอทางกระทรวงวัฒนธรรมให้มีการหนุนช่วยเรื่องทุนต่อนะครับมาสู่การทำทุกภูมิภาคนะครับรวมทั้งสี่ภาคซึ่งก็ทำให้มีจำนวนยุววิจัยที่เข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ดีๆนะครับในการ หัดทำหนังสั้นประกอบการนำเสนองานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วพอท่านเลขาธิการสมชายท่านได้เข้ารับตำแหน่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอธิบดีอภินันท์นะครับที่เข้ามารับผิดชอบงานสบชซึ่งยกฐานะขึ้นเป็นกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับท่านก็ได้หนุนเรื่องนี้ต่อเช่นกันนะครับกก็กลายเป็นว่าโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมเนี่ยนะครับได้รับการหนุนช่วยได้งบประมาณต่อเนื่องกันมาถึงสามครั้งสามคราโดยผู้บริหารระดับสูงนะทั้งสามท่านนะครับที่ต้องต้องขอขอบพระคุณแทน ยุววิจัยแทนเด็กๆและคุณครูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ก็ ภูมิใจกับรางวัลนี้เพราะว่าเป็นรางวัลที่ได้มาจากความพยายามมากๆถึง ถึงแม้อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ทำมาจากใจทำมาเพื่อความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นของ ชาวมุสลิมของ โรงเรียนแล้วก็ของหลายๆคนนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณ
มาถึงจุดนี้เนี่ยจากงานที่เด็กๆยุววิจัยได้ร่วมกันทำกันมานะครับ มีงานที่เด่นๆอยู่หลายเรื่องมากนะครับ หลายเรื่องเนี่ยได้ไปสู่สายตาของสาธารณะแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ผ่าน สถานีโทรทัศน์หลายช่องที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ ไปปรากฏตัวในหน้าหนังสือพิมพ์ที่เขาให้ความสนใจก็มี ไปปรากฏในสื่อท้องถิ่นที่เห็นความสำคัญในคุณค่าของงานของเด็กก็มี
ได้มาท่องเที่ยว เออ ได้มาเดินเล่นกัน มีชีวิตชีวามากขึ้น
มีคำพูดโดนใจเราประโยคนึงค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่า ท่านมีความสุขที่กาดกองต้ากลับมามีชีวิตชีวาค่ะ คือท่านพูดกับเราว่ากาดกองต้าทำให้คนแก่กลับมาเป็นคนหนุ่มค่ะ
เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง ภาคภูมิในองค์ความรู้อะไรที่เขาได้ค้นคว้ามาด้วยตัวเอง และเอามาบอกเล่าโดยเขาเองเป็นคนที่นำเสนอค่ะ พี่นกคิดว่าเป็นพื้นที่ที่ดีมากเลย แล้วก็เราจะ วัดที่เนื้อหาสาระงานวิจัยที่เขาทำก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเบื้องหลังก็คือกระบวนการที่กว่าจะได้มาถึงสิ่งที่เราเห็นภายใต้อันนั้นมันเป็นความยิ่งใหญ่ของการเรียนรู้ของเด็กๆ ถึงแม้จะเป็นกลุ่มใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่ว่าเด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนับจากนี้ไปเนี่ยเชื่อว่าเวลาเขามองโลก มองปัญหาหรือเรื่องอื่นๆ เขาจะเริ่มมีวิธีคิดว่าเขาจะไปหาข้อมูลความรู้หรือคำตอบต่างๆ ด้วยวิธีไหนบ้าง การที่เราจะทำยังไงให้ปลูกฝังคนที่ เห็นอะไรแล้วรู้จักสงสัย รู้จักหาคำตอบ แล้วก็รู้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันมีหลายมุมหลายด้าน อันนี้สำคัญสุด
ตอนผมทำอ่ะผมทำตอนมสามอ่ะ รู้สึกว่าเอ้ยยังเด็กเกินไปหรือเปล่าที่จะทำแต่ตอนนี้ผมอยู่มห้า โอ้ยสายเกินไปหรือเปล่าที่ทำตอนมสามถ้ามีตอนปหกปห้าผมน่าจะทำไปตั้งนานแล้ว
มองไปในอนาคตเนี่ยนะครับงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยอาจจะกลายเป็นงานที่ปูทางไปสู่ ความร่วมมืออีกหลายฝ่ายนะครับที่ไม่ใช่มีเพียงกระทรวงวัฒนธรรมหรือทางสกวเท่านั้นนะครับแต่ภาคีสำคัญไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับหรือว่าแม้แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะเข้ามามีส่วนสำคัญในการหนุนและสร้างความยั่งยืนให้กับงานโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมควบคู่ไปกับงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเด็กๆด้วยนะครับ มหกรรมปิดโรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมเนี่ยนะครับซึ่งมี หนังดีๆจากสี่ภาคมาร่วมคัดผู้ชนะเลิศวันนี้เนี่ย ก็เป็นงานที่จะสะท้อนให้เห็นครับว่ามีงานดีๆของเด็กเนี่ยมากมายเลยนะครับที่ทั้งโดยเนื้อหาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่เด็กทำก็ดีงานสารคดีก็ดีนะครับที่มีหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ให้สาระการเรียนรู้ที่ที่ดีมากๆนะครับไม่เฉพาะกับเด็กนะครับกับสังคมกับผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะฮะ ผมเองคิดว่า วันนี้แม้จะ ชื่อเหมือนเป็นมหกรรมปิด โรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นการปิดฉากที่หนึ่งเพื่อเริ่มฉากที่สองที่ใหญ่กว่านะครับของการทำให้โรงเรียนทำหนังวัฒนธรรมไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ทำให้งานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเด็กๆมีเสน่ห์หรือตื่นตาตื่นใจขึ้นเท่านั้นนะครับ วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราหวังว่าพื้นที่การเรียนรู้นี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสมบัติที่ล้ำค่าของทุกท้องถิ่นนะครับ และที่สำคัญนะครับก็หวังว่าพื้นที่การเรียนรู้นี้มันจะเป็นพื้นที่ของการสร้างคนรุ่นใหม่นะครับ ที่เขาเข้าใจประวัติศาสตร์ ซาบซึ้งกับประวัติศาสตร์แล้วก็สามารถใช้ ข้อคิดดีๆจากประวัติศาสตร์นะครับทำให้เขาเป็นกำลังคนรุ่นใหม่ของท้องถิ่น ที่มีความเท่าทันความเปลี่ยนแปลง แล้วกลายเป็นกำลังคนที่จะเป็น พลังเป็นหลักสำคัญให้กับท้องถิ่นของเขาต่อไป